สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel ครับ ในคลิปนี้พามาชมบรรยากาศดีๆที่สนามโดดร่มท่าเรือครับ เวลาช่วงนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเกือบหกโมงเย็น วิวที่นี่ก็จะเป็นภูเขา พื้นหญ้าแล้วก็แสงสีทองยามเย็นที่ลับขอบฟ้าไปตามแนวเทือกเขาจีนแล บรรยากาศสุดชิลครับที่คนลพบุรีมักจะมานั่งกินข้าวนั่งพบปะสังสรรค์ยามเย็นกัน แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้แล้วก็ไม่ทิ้งขยะให้เกลื่อนกลาดเก็บขยะที่ตัวเองนำมาสะอาดสะอ้านตาดีครับ แล้วก็ไม่ส่งเสียงโวยวายก็เป็นอีกที่หนึ่งสถานที่หนึ่งนะครับที่ตาภูเขาแนะนำให้มาท่องเที่ยวหรือนั่งชิวๆกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่องตาภูเขา Channel ขอบพระคุณมากครับ